รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยกันวันเสาร์นะคะ วาไรตี้อารมณ์ดีมีแต่สาระบันเทิงมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะสำหรับช่วงแรกนะคะ ช่วง Saturday Talk วันนี้ เราจะไปพูดคุยกับ 2 เจ้าของธุรกิจผลิตภัณฑ์จากเยื่อไผ่ค่ะ ที่เขาชูจุดขายเรื่องสุขภาพ และความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นหลักจะเป็นยังไงนั้นต้องรอติดตามชมนะคะ ส่วนช่วง Style Limited ค่ะจะพาคุณผู้ชมไปชิมอาหารไทยที่ร้านอาหารที่ชื่อว่าครามที่อยู่ในซอยสุขุมวิท 39 นั่นเองค่ะ และเช่นเคยช่วงแนะนำหนังสือ book club จะไปพูดคุยกับนักเขียนท่านใดจะเขียนเรื่องราวแบบไหนต้องรอติดตามชมค่ะ แต่ช่วงแรกนี้ไปพบกันที่ Saturday Talk ค่ะ
คุยกันวันเสาร์ช่วง Saturday Talk สนับสนุนโดยปตทพลังที่ยั่งยืน
คุณผู้ชมคะปัจจุบันเวลาผู้ผลิตสินค้าเนี่ยผลิตสินค้าป้อนสู่ตลาดนะคะ นอกจากไอเดียแล้วก็รูปแบบของสินค้าที่ต้องดึงดูดผู้บริโภคแล้ว เรื่องความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สามารถมาเป็นจุดขายได้ อย่างเช่นสินค้าที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ เป็นภาชนะที่ทำจากเยื่อไผ่ว่าแต่ไอเดียนี้ได้แต่ใดมานะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับสองสาวเจ้าของธุรกิจนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณตวงกับคุณแอน เมื่อกี้บอกคุณผู้ชมไป ธุรกิจนี้เริ่มได้แต่ใดมาคะเนี่ยเริ่มมายังไงคะเนี่ย
เราไปเรียนต่อที่อเมริกาด้วยกัน
ค่ะ
แล้วที่นี้ก็คือเหมือนกับในคลาสเรียนมันจะมีคลาส
อืม
Product Design อะค่ะ
อ๋อ
คราวนี้เราก็เลยเรียนทางด้านธุรกิจค่ะ
เรียนด้านไหนเรียนด้านไหน อืมค่ะ
MBA ทีนี้เราก็ลองคิดว่าถ้าเราอยากทำธุรกิจอยากทำผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเราจะทำอะไร
ค่ะ อืม
ท่านั้นก็คือเราก็เลยเริ่มศึกษา
ค่ะ
เริ่มดู opportunity ว่า
อืม
ตลาดเด็กในเมืองไทยเนี่ยมันยังมีที่ที่ทำให้เราโตได้อีกเยอะ
อืม ค่ะ
มันยังเป็นแบบมันมีเม็ดเงินอีกเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็เลยโฟกัสมาที่ชุดจานชาม
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆถ้าเราดูในตลาดเนี่ยจะเห็นได้ว่าชุดจานชามส่วนใหญ่จะเป็นของต่างประเทศ
ค่ะ
แล้วเราก็เลยคิดว่าเราอยากทำสินค้าที่เหมือนกับให้หลานเราทานเอง จะเป็นยังไง develop ใช้เอง
ใช้เองด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมค่ะ
ใช่ก็เลยเริ่มกลั่นกรองความคิดจากตรงนั้นผ่านมาประมาณปีหนึ่งหลังจากเรียนจบความคิดก็เริ่มแบบตกผลึก
อืม ค่ะ อืม
ขึ้นมาว่าโอเค เราจะเลือกเยื่อไม้ไผ่เนี่ย
ค่ะ
เป็นวัตถุดิบในการทำ
อืม
ทีนี้เราก็ค่อยๆมากลั่นกรองว่าเราจะรูปทรงยังไงจะเป็นยังไงก็เลยคิดเป็นคอนเซปต์ขึ้นมาก่อนว่าจะต้องเป็นของออร์แกนิก
ค่ะ เออ อ๋อ
แล้วก็คือจะเห็นได้ว่าเด็กๆจะมีปัญหาว่าไม่อยากทานอาหาร
ค่ะ
แล้วก็เลยอย่างนั้นดีไซน์ก็ต้องมาเป็นอันดับหนึ่งค่ะ
แล้วคุณตัวตอนนั้นเป็นยังไงคะบอกว่าอยากทำธุรกิจ
ใช่เขาก็
พอเห็นโอกาสของสินค้าเด็กแล้วไปได้ไหมคะ
ตอนที่อยู่เรียนเมืองนอกนะคะก็เห็นว่าแบบในตลาดมันมีแบบสินค้าพวกออร์แกนิกอะไรเยอะแยะเลยแล้วเราก็แบบว่าเอ๊ะทำไมเมืองไทยทำไมถึงแบบยังไม่มียังน้อยอยู่เราจะทำยังไงเราก็เลยคิดว่าอันเนี้ยแหละเป็นโอกาสที่เราจะแบบเข้ามาตรงเนี้ย
ค่ะ อืม ยังน้อยอยู่อืม ค่ะ เดี๋ยวกลับมาที่วัตถุดิบก่อนเยื่อไผ่มีคุณสมบัติอย่างไร
ค่ะ
คือไม้ไผ่เนี่ยสามารถโตได้โดยไม่ต้องใช้สารเคมีหนึ่งเลยก็คือไม่ต้องใช้สารเคมีในการปลูกก็คือมันก็จะไม่มี
อืม ค่ะ ค่ะ
ออร์แกนิก
ก็จะปลอดภัย
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเยื่อถ้าเราจะเห็นว่าคนเนี่ยจะเอาเยื่อไม้ไผ่มาทำเป็นเสื้อผ้าเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันช่วยในการดูดกลิ่น
อื ม อื
เราก็เลยเอาคุณสมบัตินี้มาทำเป็นจานอาหารมันก็จะมีความสามารถในการช่วยดูดกลิ่นได้ค่ะ
ม ค่ะ อ๋อโอ้โฮนี่คือคุณสมบัติเขา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แต่พอนึกถึงเยื่อไผ่แล้วมันนึกถึงความคงทนอะ
อย่างตัวผลิตภัณฑ์นะคะความคงทนมันจะอยู่ได้3-5
ค่ะ
ปี
อืมโอ้โฮ 3 5ถึง5เลยเหรอคะก็
ก็จริง
ใช
นานอยู่
ๆใช่ค่ะ
่ค่ะ
นะ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเด็กๆเนี่ยเขาจะใช้จานอันเนี้ยประมาณแค่ปี2 ปี
2 ปี
โตจนเดินแล้วนั่นน่ะอืม
พอเขา ใช่พอเขาโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะอยากใช้จานเหมือนผู้ใหญ่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
จานอันนี้ก็จะหมดบทบาทไป
อืม
คอลเลกชันแรกที่เราทำคือคอลเลกชันสัตว์เพราะ
สัตว์
ค่ะ
เราคิดว่าสัตว์มันเป็นอะไรที่เด็กๆทุกคนรู้จัก
อืมอ
แล้วคราวนี้คือพ่อแม่บางคนเนี่ยเขาจะสอนคำศัพท์จากที่เขาเห็น
ืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นเราเลยเลือกตัวที่เด็กเขาแบบพูดได้คุ้นเคยใช่ค่ะ
อ้อ คุ้นเคยเอออยู่ใช่ไหมคะเขาเห็นเขาก็จะจำได้นี่ปลาหมึก
ใช
ใช
อะไรอย่าง
่
่
งี้นี่ปูอะไรแบบนี้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ซึ่งเราจะจัดเป็นชุดเซตใช่ไหมคะ
ใช
เซต
ใช่ค่ะ
่ค่ะ
มีอันหนึ่งมีอะไรบ้าง
จานหลุมนะคะแล้วก็มีถ้วยแล้วก็มีแก้วน้ำแล้วก็ช้อนส้อม
จานหลุม ถ้วย อ๋อแล้วก็ช้อนส้อมแบบนี้อย่างงี้ก็คือ 1เซต
ใช่ 5 ชิ้น
ใช่ค่ะ5 ชิ้น
5 ชิ้นใช่ไหมคะแล้วก็ดีไซน์ก็หลากหลายกันไป
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ที่บอกว่าเรื่องความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอันนี้สำคัญของเรานี่ช่วยตั้งแต่กระบวนการไหนเลย
ค่ะ
ก็คือเริ่มตั้งแต่เยื่อต้นไผ่เลยต้นไผ่เป็นพืชล้มลุก
ค่ะ อืม
คือเราไม่ต้องมาตัดไม้ทำลายป่าก็คือต้นไผ่สามารถเติบโตได้ภายในปี2ปีก็สามารถโตแล้วก็เอามาใช้ได้
ค่ะ อืม ค่ะ
นี่ก็คือจะช่วยเรื่องหนึ่งนอกจากนั้นเนี่ยอันนี้มันสามารถย่อยสลายได้นะคะก็คือแต่ว่าการย่อยสลายของมันเนี่ยมันต้องอยู่ในอุณหภูมิแล้วก็ในห้องที่มัน
ค่ะ อืม
control พวกอุณหภูมิจุลินทรีย์ต่างๆแล้วมันก็จะย่อยสลายได้ค่ะ
อืม ค่ะ อืมเสียดายมีสำหรับผู้ใหญ่ไหม
ก็อาจจะไปในอนาคตค่ะเป็นแบบเซตคุณแม่เซตคุณลูกอะไรอย่าง
อา อะไรอย่างงี้
เข้า
เงี้ย
จะได้
กัน
เข้ากัน
เหมือนๆกันเดี๋ยวนี้ก็ชอบอะไรเหมือนกันอยู่ใช่ไหมคะอะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เดี๋ยวฝากคุณผู้ชมไว้หน่อยค่ะสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์หรือว่าเฟซบุ๊กที่ไหนได้บ้างคะ
ค่ะก็เว็บไซต์นะคะ www.earthdesign.com นะคะ
ค่ะ
Earth Dezign ก็ EARTHDEZIGN นะคะ
อา เบอร์โทรล่ะคะ
แล้วก็เบอร์โทรนะคะ
081ค่ะ618 4874นะคะหรืออีกเบอร์หนึ่งก็คือ092 424 2418ค่ะ
อาวันนี้มองอนาคตธุรกิจตัวเองยังไง
ตอนที่เริ่มทำอะค่ะได้รับเสียงตอบรับที่ดี
อืม ค่ะ
เราก็จะ เขาเรียกว่าประกันคุณภาพของเราให้มันมีเป็นสินค้าที่ปลอดภัยอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม อืม
ก็คือเราจะไม่ได้เน้นว่าเราจะต้องลดคุณภาพถ้าเราขายได้เยอะแล้วคือคุณภาพของเราต้องมา
ค่ะ ต้องรักษาคุณภาพไว้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ต้องมาที่หนึ่งแล้วเราก็คิดว่าเราอยู่ในธุรกิจนี้แล้วก็จะเป็น specialize ทางด้าน
อ่า
feeding ให้ได้ค่ะ
ขอให้เป็นเบอร์หนึ่งเลยอ่านะคะคุณตวงล่ะคะ
ของตวงก็เราก็มีแผนที่เราอยากจะ export ก็คือส่งออกไปประเทศเพื่อนบ้านเรานี่แหละใกล้ๆแล้วก็
อืม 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 อืม
เราก็อยากจะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน feeding ของเด็กที่ปลอดภัย
ค่ะ อ่า ก่อนจากกันนะคะ Earth Dezign มอบ ชุดเซตไว้ให้เป็นยังไงคะคุณแอนขาโชว์หน่อย
อ๋อค่ะ เป็นตัว เซตอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะมี5ชิ้นจานชามแก้ว
อ๋อ ค่ะ
เป็นกล่อง
น้ำช้อนส้อมเป็นทั้งกล่อง
อื มมอบไว้ให้กี่ชุดคะ
เป็นกล่องของขวัญ 3ชุดค่ะ
3ชุดแฟนรายการคุยกันวันเสาร์ถ้าคุณลูกไม่ได้ดูคุณแม่ดูอยู่อยากได้นะส่งคำว่า Earth Dezign ส่งเข้ามานะคะขออนุญาตจับฉลาก3รางวัลเท่านั้นส่งไปให้คุณผู้ชมส่งมาที่ 4221980 ค่ะหรือว่าอีเมลนะคะ saturdaytalk@hotmail.com ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทั้งคุณตวงและคุณแอนมากค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะช่วงหน้านะคะช่วง Style Limited ค่ะมีของอร่อยอร่อยเป็นอาหารไทยที่ร้านอาหารครามนะคะเดี๋ยวกลับมาชิมกันค่ะ
Earth Dezign มอบ gift set ผลิตภัณฑ์จากเยื่อไผ่ไว้ให้จำนวน 3 ชุด เพียงพิมพ์คำว่า Earth Dezign ส่งมาที่ saturdaytalk@hotmail.com หรือ SMS 4221980 รับไปเลยค่ะ gift set จาก Earth Dezign ท่านละ 1 ชุด
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
สวัสดีค่ะ พบกับรายการคุยกันวันเสาร์ที่ครบครันทั้งสาระความรู้และความอร่อยใน 3 ช่วง 3 สไตล์ กับช่วง Saturday Talk ที่จะไปพูดคุยถึงแนวคิดการทำธุรกิจจากผู้ประกอบการ SME OTOP ท่องเที่ยวและอิ่มอร่อยไปกับเมนูหลากหลายใน Star Unlimited และเติมอาหารสมองด้วย book club กับหนังสือดีๆจากผู้เขียนคุณภาพ อย่าลืมติดตามชมทุกคืนวันเสาร์เวลา 1 ทุ่มครึ่งทาง TNN24 แห่งนี้ค่ะ คุยกันวันเสาร์ช่วง Style Unlimited
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านครามค่ะ อยู่ที่ซอยสุขุมวิท 39 นะคะ
ค่ะ
ที่ร้านนี้ค่ะจะเป็นอาหารแบบไทยๆแต่ว่าเป็นสูตรพิเศษของทางร้านเลยนะคะ แต่ว่าจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวให้คุณแจนเจ้าของร้านมาแนะนำค่ะ
อืม ค่ะ สวัสดีค
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
่ะ
ต้องเริ่มที่ชื่อร้านก่อนค่ะคราม
ค่ะ อืม
คือตั้งให้เข้ากับคอนเซปต์ของร้านยังไงอะค่ะ
สีครามคือสีที่ ให้เวลาสีของท้องน้ำทะเล
อ
ค่ะ
สีฟ้า
ื
อ๋
สีครามพวกเนี้ย
ม
อ
เราอยู่แล้วรู้สึกสบายใจ
สบายใช่ไหมอืม
อ่
cozy
ค่ะ
า
nature อย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยเลือกว่าครามเลยคำเดียวเป็นชื่อของร้านคือเราก็คืออยากให้ลูกค้ามารู้สึกถึงความคราม
อืม ค่ะ นะ
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะเปิดเป็นร้านอาหารนะคะ
ร้านอาหาร
ชอบทานชอบทำอาหารไทย
อืม
บ้านผมอยู่แถวนี้เลย
ค่ะ
อืม
ตื่นมาทุกวันเนี่ย หาอาหารไทยยากมากผมก็เลยคิดว่า เราอยากทำ
อืม
ร้านอาหารไทยเลยชวนเพื่อนๆ
ค่ะ
แต่ละคนที่ชอบกินทำงานอยู่แถวนี้อะไรอย่างนี้
ค่ะ
แล้วก็อยากเป็นที่ hang out ด้วย
อื
ที่มา
อืม
ม
เจอกันพอเราอายุเยอะเราก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้มาเจอกัน
ค่ะ
ก็เลย ชวนเพื่อนๆมาแล้วก็มาทำร้าน
เปิดร้านขึ้นมา
ค่ะ
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราเริ่มกันได้เลยดีกว่า
อ่ะ
ครับผม
เริ่มที่เมนูเห็นบอกว่ามีเป็น story เรื่องราวเลยนะอา
อืม อันไหนเด็ดคะ อ่าอันไหนดีอ่ะอันนี้ดีกว่าข้างหน้าเลยข้างหน้าอ่ะ
อันนี้ก่อนนะฮะอันนี้เรียกว่าหมูสามชั้นทอดผัดพริกขิง
ค่ะ
ค่ะ
เราก็อยากได้อะไรที่มันแปลกใหม่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ก็ยังมีความกรอบ crispy
อ
อืม
ื
มัน
ค่ะ
ม
ผสมกับพริกขิงอย่างเงี้ยแบบที่เราชอบเราก็เลยคิดว่าเอาหมูสามชั้นไปสไลด์บางๆ
ค่ะ
อืม
ทอดให้จนกรอบให้แห้งมากๆแล้วไปผัด
อืมอืม
กินแล้วมันผมว่ามัน อร่อยมากแล้วตัวพริกแกงตัว เนี่ยฮะผัดพริกขิงเนี่ย
อืม
ได้สูตรมาจากหุ้นส่วนคนคนหนึ่งซึ่งพอดีเอามาให้ชิมปรากฏว่าเราชอบกันมากเขาบอกว่าเนี่ยแล้วปกติคือเขาทำส่งในวังอะไรอย่างนี้เลย
อืม อืม โอ้เหรอคะอืม
ผมก็เลยเฮ้ยงั้นขอมาเอาพริกแกงนี้มาผัดที่ร้านได้ไหม
ค่ะ
หุ้นส่วนก็โอเคเดี๋ยวติดต่อให้แล้วก็อ
อืม
ั นนี้ก็เป็นหนึ่งในเมนูขายดีของเรา
อืมอร่อยอะเวลามันทานกับข้าวคลุกข้าวนะ
ครับ
ค่ะ
มีความเผ็ดความกลมกล่อมแต่ว่า
เผ็ดอืม
รู้สึกว่าพริกแกงเนี่ยรสกลมกล่อมมากนะอร่อยมากเลยทีเดียว
เมนูต่อไปเอาเป็นตัวนี้แล้วกันตัวนี้
อาค่ะ
อืม
เป็นอีกตัวนึงที่มี story เรามีพ่อครัวอยู่สองคนพ่อครัวกับแม่ครัวปรากฏว่าพ่อครัว
อืม ค่ะ
เขาทำเมนูที่อร่อยเหมือนกันเป็นหมูผัดอะไรสักอย่างนะฮะแต่ปรากฏว่าวันนั้นพ่อครัวหยุดเอ้ยอยาก
อืม อยากอันเมนูนี้ใช่ไหม
บอกแม่ครัวอยากจะทานวันนั้นที่พ่อครัวทำมาทำให้หน่อยแม่ครัวโทรไปถามพ่อครัวได้ส่วนประกอบต่างๆว่า
อื ม
วัตถุดิบมาปุ๊บมาผัดอีกทีอ้าวพวกเราเห็นไม่เห็น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
เหมือนวันนั้นเลย
อ๋
ไม่ใช่
แต่ทุกคนกินแล้วปรากฏว่าอร่อยมาก
อ อร่อยมากใช่ไหมเลยบรรจุเป็นเมนูซะอืม
ก็เลย ใช่สุดท้ายชื่อเราไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไร
ค่ะ
ค่ะ
เลยให้ชื่อว่าหมูอร่อย
หมูอร่อยอืม
อ๋อ มันจะมีความหวานๆเปรี้ยวๆหน่อยนะ ใช่ไหมอันนี้
ครับ เมนูถัดไปเอาเป็นเมนูที่ขายดีที่สุดของร้านแล้วก็เป็น is a must อันดับหนึ่งขายดี
โอ้โหต้องสั่งเลยเหรอคะอืม
ต้องสั่ง
ต้องสั่ง
เราไม่ตั้งใจให้มันจะเป็นต้องสั่งนะฮะแต่ปรากฏว่าพอมาดู record แล้วเนี่ย
อืม มันเป็นแบบนั้น
ขายดีที่สุดเลย
อันไหนเอ่ย
ก็คือแกงคั่วปูใบ
อ
อ
ชะพู
ื
ื
มค่ะ
ม
ที่ผมฟังมาเขาบอกว่าของเรากลมกล่อม
อืม
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีรสหวานเหมือนหลายๆร้าน
อืม ค่ะ
อืม
เนื้อ
พริกแกงต่างๆเราตำเอง
ปู
มา
ค่ะ
ค่ะ
ผสมเองเป็นสูตรของเรา
อืม
เข้มข้น
เข้มข้น
อืม
ผมเห็นต่างชาติที่เผ็ดๆอย่างเงี้ยฮะซดหมดเลยครับ
แต่มันไม่ได้เผ็ดมากนะเหมือนเผ็ดลึกมันค่อยๆ
ครับ
มันเผ็ดแบบ
เผ็ดอ่ะมันค่อยๆเผ็ดอย่างเงี้ย
ซ่า
ครับ
แต่ว่าเนื้อปูก็สดทีเดียวค่ะแต่ว่าเรื่องความกลมกล่อมไม่ต้องยกให้นะ
ผมเป็นคนชอบทาน ของอะไรที่ผัดแห้งๆ
ค่ะ
แล้วก็เมนูนี้เนี่ยก็เป็น ปลาหมึกผัดพริกขี้หนูกระเทียม
ๆค่ะ คนที่มาทานนี่ก็เป็นฝรั่งมีต่างชาติเยอะเลยเนาะ
ครับที่ร้านเราเนี่ยเรียกว่ามีทุกวัย และก็ทุกชนชาติเลย
ค่ะ
อืม
เราไม่ทำรสชาติให้ตามใจฝรั่ง
ค่ะ
เราตั้งใจจะคีปความเป็นไทยรสชาติแบบ
อืม
จัดจ้านแบบไทยแหละ
ค่ะ
คือเราไม่ได้ปรับ
คือ ไม่ได้ปรับให้เขาแต่เขาทานได้เองเพราะเขาอยู่ที่นี่อยู่แล้วนะครับ
อืมอ่ะอีกเมนูนึงค่ะอยู่ตรงนี้
อันนี้เป็น
อันนี้พอจะทานง่ายหน่อยไม่เผ็ดอืม
ทานง่ายแล้วก็ ชาวต่างชาติจะชอบเมนูนี้
ทานสนุกเลยล่ะอืม
พอได้กัดได้ชิมแล้วนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมว่า ต้องชอบมากๆเพราะว่ากุ้งเน้นๆเลยฮะ
เออยังไงคะ เหรอคะอืม
อืม
เรียกว่าส่วน
เมื่อกี้ก็ปูเน้นๆไปแล้วนะคุณแจน
อันนี้กุ้งเหมือนดูเป็นทรงโดนัทโดนัทกุ้งเลยฮะ
อ๋อ เดี๋ยวนะ
อืม
กุ้งไหมครับ
ข้างในมันดูฉ่ำๆหน่อยนะอืมมันจะไม่แห้งมาก
กุ้ง
ถ้าเกิดแห้งมันจะไม่อร่อยเราต้องใส่พวกมันหมูนิดนึงให้มันลื่น
อ่ะ อืม อืม ค่ะ
ให้มัน blend ไปกับเนื้อกุ้ง
อืม
นั่นคือความอร่อยครับ
ค่ะเอาโหนี่มีอะไรมาเอ่ย
อืม
อันนี้
อันนี้อะไรคะ
มาถูกเวลามากครับ
อ่า
อันนี้เป็นไอศกรีมที่
ค่ะ ทำไมหน้าตามันแปลกๆเออ
เราใส่เฉาก๊วย ข้างล่างแล้วก็
โอ้โห
ค่ะ
โรยด้วยข้าวตัง
เดี๋ยวนะข้างล่างมีอะไรเฉาก๊วยอ่ะ
อ่า
เฉาก๊วยครับ
เฉาก๊วยอ่า
ค่ะ
แสดงว่าหุ้นส่วนหนึ่งคนชอบกินเฉาก๊วยอีกคนหนึ่งชอบกินข้าวตัง
<laughs> อันนี้ผมคิดเองอันนี้ผมคิดเองอันนี้ผมคิดเอง
เอามารวมกันเอากินเองอะ <laughs>
แต่เมนูอื่น
นึกว่าหาจุดลงตัวไม่ได้เอามารวมกันซะอ่ะ นี่นะคะอันนี้ก็จะมีเฉาก๊วย
อืม
ข้าวตังกรอบๆกับไอศครีมชาเย็นใช่ไหมคะ
ๆครับ ครับ
อืม
คือโดยส่วนตัวผมเชื่อว่ารสชาติความอร่อยมันเกิดขึ้นจาก นอกจากกลิ่น
ค่ะ
นอกจากรสชาติที่กลมกล่อมแล้วเรื่องของ texture ก็เป็นเรื่องสำคัญ
อืมอืมอืม อืม อืม
texture ที่ผมมองว่าอร่อยที่สุดก็คือมีทั้งกรอบนอกนุ่มใน
ค่ะ
ค่ะกรุบกรุบกรอบกรอบ
อืม ฉันได้ไอเดียละ
<laughs> ทำยังไงครับ
เดี๋ยวไปซื้อข้าวตังใส่ไอติมที่บ้าน
เหรอคะ
<laughs> จริงๆร้านเรา
<laughs> มันอร่อยอ่ะมันเข้าอ่ะอ๋อ
ง่ายๆ simple ทุกอย่างแต่ว่าจริงใจกับลูกค้า
อืม
อ
อยากให้ลูกค้าได้ทานของที่
โอ
ื
ดี
ม
แล้วก็อร่อยครับ
้ ค่ะ
คุณผู้ชมต้อง
อร่อยทีเดียว มาลองอ่ะ
มาลองทานละ
มาเป็นอย่าบอกลองเลยมาเป็นลูกค้าประจำเถอะอร่อยขนาดนี้อืม
มาเป็นลูกค้าประจำที่ร้านนะคะช่วยบอกทางมาเลยค่ะ
อืม
อ่า
ร้านอยู่ที่
สุขุมวิท39แต่อยู่ท้ายๆซอยที่จะไปออกเพชรบุรีนะฮะอยู่ในซอยชื่อซอยพบมิตร
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือถ้าเผื่อมาจากปากซอยสุขุมวิท39เนี่ยต้องมาจนสุดทางแล้วเขาจะไม่บังคับให้เราเลี้ยวซ้ายเป็นวันเวย์เราเลี้ยวซ้ายและขวาแรก
ค่ะ
ที่จะไปออกเพชรบุรีไปตามทางเรื่อยๆ
อืม
คราวนี้เราก็จะเจอร้านเองอยู่ในซอยชื่อซอยพบมิตรซ้ายมือ
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะมาทานอาหารไทยนะคะอร่อยอร่อยใส่ใจลูกค้าอย่างที่ร้านครามนะคะ
เอาละ อืม อื ม
วันนี้มี gift voucher มาแจกด้วยค่ะมูลค่า500 บาทจำนวน3ใบค่ะให้ร่วมสนุกตอบคำถามเข้ามานะคะว่าเมนูที่เราแนะนำในวันนี้นะคะเป็นเมนูอะไร จังขอ2เมนูแล้วกันค่ะส่ง SMS มาได้ที่ 4221980 หรือว่าอีเมลค่ะ
อืม ค่ะ
saturdaytalk@hotmail.com ค่ะ รีบๆส่งมานะมี
อ่า
3ใบ
แต่ถ้าใครอยากมาทาน โทรมาจองโต๊ะที่นี่มีห้องต่างๆ
ครับ
ค่ะ
ได้เลยคุณแจน
มีหลายโซนมีหลายมุม
บอกเบอร์ไว้หน่อยค่ะ
ค่ะเบอร์ค่ะ
ครับ
อืม
เบอร์โทรศัพท์นะครับ022588170ครับ
อืม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณแจนมากเลยค่ะที่มาแนะนำเมนูอร่อยในวันนี้นะคะขอบคุณค่
ค่ะ ค่ะขอบคุณค
ขอบคุณครับ
ะ
่ะแต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนไปไหนนะคะช่วงหน้า book club เดี๋ยวกลับมาติดตามชมค่ะ
ร้านอาหารครามมอบ gift voucher มูลค่า 500 บาทไว้จำนวน 3 ใบค่ะ เพียงตอบคำถามว่าเมนูอาหารที่แนะนำในวันนี้มีอะไรบ้าง ตอบมาเพียง 2 เมนูเท่านั้นค่ะ ส่งมาที่ saturdaytalk@hotmail.com หรือ SMS 4221980 รับไปเลยค่ะ gift voucher ท่านละ 1 ใบ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
สวัสดีค่ะ พบกับรายการคุยกันวันเสาร์ที่ครบครันทั้งสาระความรู้และความอร่อยใน 3 ช่วง 3 สไตล์ กับช่วง Saturday Talk ที่จะไปพูดคุยถึงแนวคิดการทำธุรกิจจากผู้ประกอบการ SME OTOP ท่องเที่ยวและอิ่มอร่อยไปกับเมนูหลากหลายใน Star Unlimited และเติมอาหารสมองด้วย book club กับหนังสือดีๆ จากผู้เขียนคุณภาพ อย่าลืมติดตามชมทุกคืนวันเสาร์เวลา 1 ทุ่มครึ่งทาง TNN24 แห่งนี้ค่ะ คุยกันวันเสาร์ช่วง book club สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน
มาลาล่าเป็นเด็กหญิงชาวปากีสถานตอนนี้อายุ 17 ปีค่ะ เพิ่งได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพร่วมกับคุณไกลาส สัตยาธีค่ะ เป็น activist ชาวอินเดีย ส่วนมาลาล่าเป็นเด็กหญิงชาวปากีนะคะเธอลุกขึ้นมาสนับสนุนเรื่องสิทธิการศึกษาของเด็ก โดยเฉพาะเด็กผู้หญิงในปากีสถานที่ไม่ได้รับโอกาสเท่าเทียมเท่าเด็กผู้ชายค่ะ เธอเนี่ยอยู่ในสังคมปากีสถาน ซึ่งช่วงที่เธอมีชีวิตอยู่ในช่วงวัยรุ่นนะคะ ตาลิบันเข้ามามีอิทธิพลในปากีสถาน ก็สั่งปิดโรงเรียนเด็กผู้หญิง แล้วก็เผาโรงเรียนระเบิดโรงเรียน แล้วก็ปิดปากไม่ให้คนในปากีสถานแสดงความคิดเห็น หรือว่าแสดงความคิดเห็นที่ต่อต้านตาลิบันนะคะ หรือว่า ทำอะไรก็ตามที่ละเมิดคำสั่งตาลิบัน แต่ว่ามาลาลาเป็นเด็กผู้หญิงอายุน้อยที่กล้าลุกขึ้นมาต่อต้านลุกขึ้นมาพูดออกสื่อ เมื่ออายุเพียง 12 เธอกล้าลุกขึ้นมาพูดต่อหน้านักข่าวอะค่ะว่าตาลิบันกล้าดียังไงมาพรากการศึกษาไปจากเด็กผู้หญิง มาลาล่าถูกยิงขณะเดินทางกลับจากโรงเรียน ถูกยิงบนรถโรงเรียนนะมีตาลิบันมาซุ่มยิงอะค่ะ ก็เธอโชคดีที่ได้ไปรับการรักษาตัวที่ประเทศอังกฤษ แล้วเธอเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะเล่าเรื่องของเธอให้โลกได้รับรู้อะค่ะ พอโลกได้รับรู้เรื่องราวของเธอสิ่งที่เกิดขึ้นในปากีสถานแล้วเนี่ยก็จะเกิด การตระหนักรู้นะคะ แล้ว การต่อสู้ของเธอที่จะนำความเท่าเทียมมาสู่เด็กทุกคนบนโลกโดยเฉพาะในปากีสถานเนี่ย ก็ จะใกล้ความเป็นจริงมากขึ้นนะคะ ในหนังสือก็จะเล่าชีวประวัติของเธอตั้งแต่เธอเกิดนะคะเล่าเรื่องของพ่อเธอที่แตกต่างจากผู้ชายหลาย ๆ คนในสังคมปากีสถาน พ่อของเธอรักลูกสาวตั้งแต่แรกตั้งแต่เห็นหน้าลูกสาวตอนเกิดมาก็รักลูกสาวเลย ซึ่งแตกต่างจากครอบครัว ปากีสถานอื่น ๆ นะคะที่ ให้ค่าแต่ลูกชายอะค่ะแล้วก็จะเล่าถึงการสนับสนุนของพ่อเธอที่สนับสนุนให้เธอไปโรงเรียน ไม่เพียงแต่ไปโรงเรียนไม่เพียงแต่ เรียนหนังสือในห้องเรียนเท่านั้น แต่ว่าสนับสนุนให้พูด ในสิ่งที่คิด สนับสนุนให้พูดในที่สาธารณะค่ะ ก็จะมีเรื่อง บริบททางด้านการเมือง เรื่องประวัติศาสตร์ ซึ่งเล่มนี้หนังสือเล่มนี้นะคะจะได้คนเขียนร่วมคือคริสติน่าแลมซึ่งเป็นนักข่าว สายต่างประเทศของ The Sunday Times นะคะ จะไม่ถึงกับลงลึกมาก แต่ว่าผู้อ่านจะได้รับข้อมูลได้เข้าใจบริบทเกี่ยวกับปากีสถานมากขึ้นนะคะ ถึงแม้ว่าจะห่างไกลจากประเทศไทยนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอ่านเล่มนี้แล้วเราสามารถเชื่อมโยงกับ ชีวิตประจำวันเราได้ อย่างเช่นเราอ่านแล้วเราได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา ได้รู้ว่า ประเทศไทยเนี่ยยังมีความเท่าเทียมด้านการศึกษามากกว่า ที่ปากีสถานนะคะ คนอ่านก็จะได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา แล้วไม่เพียงเท่านั้นเนี่ยก็จะได้ตระหนักถึงเรื่องสิทธิของการแสดงออกนะคะ เพราะว่าในปากีสถานช่วงที่ตาลิบันมีอำนาจเนี่ย คนถูกปิดปากไม่สามารถแสดงออก ไม่สามารถพูดในสิ่งที่คิดได้นะคะ แล้วก็เห็นถึงความกล้าที่จะพูดแสดงความคิดเห็นทั้งที่ต้องเอาชีวิตของตัวเองไปเสี่ยง อีกเรื่องหนึ่งคืออาจจะได้เห็นเรื่องของเรื่องสิทธิสตรี ในบ้านเขาเนี่ยผู้หญิงถูกกำหนดมาให้เป็นแม่ ถูกกำหนดให้ดูแลครอบครัวเท่านั้นก็เลยไม่มีความจำเป็นต้องไปโรงเรียนนะคะ ผู้หญิงในปากีสถานก็เลยต้องพึ่งพาผู้ชายไปตลอดชีวิต นะคะในหนังสือก็จะเล่าถึงเรื่องป้าเรื่องแม่ของมาลาล่าค่ะที่ไม่ได้เรียนหนังสือ แล้วก็ไปไหนมาไหนไม่ได้เพราะว่าอ่านป้ายตามถนนไม่ออกอะไรเงี้ยค่ะ ก็คาดหวังว่าคนที่อ่านหนังสือเล่มนี้แล้วจะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับ โลกตะวันออกกลางที่อาจจะห่างไกลจากตัวเราได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องนั้นมากขึ้น ได้รับรู้ว่า มีความอยุติธรรม มีความเลวร้ายที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ ซึ่งอาจจะห่างไกลจากประเทศเรา เมื่ออ่านแล้วสามารถ สะท้อนตัวเองนะคะ สะท้อนสังคมที่เราอยู่ในปัจจุบันนะคะคือ connect เรื่องราวในหนังสือกับ ชีวิตประจำวันของเรา แล้วก็ทำให้เราเกิดการตั้งคำถามว่าทุกวันนี้เนี่ยในประเทศไทยเรา สิทธิสตรี ในประเทศไทยเรามันไปถึงไหนแล้วมันเท่าเทียมแล้วหรือยัง แล้วก็อย่างเรื่องสิทธิทางการแสดงออกเนี่ยประเทศเราไปถึงไหนแล้ว แล้วก็การยอมรับในเรื่องความแตกต่างทางความคิดเนี่ยทุกวันนี้ในประเทศไทย เป็นยังไงบ้างค่ะเรามีการเปิดกว้างทางความคิดมากแค่ไหน
Book Club วันนี้มีหนังสือ I Am Malala เรื่องราวของเด็กหญิงชาวปากีสถาน ที่ลุกขึ้นต่อสู้เพื่อสิทธิทางการศึกษา มามอบให้กับคุณผู้ชมจำนวน 5 เล่ม เพียงพิมพ์คำว่ามาลาลาส่งมาที่ saturdaytalk@hotmail.com หรือ SMS 4221980 ค่ะ
หากคุณผู้ชมอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศมาทานอาหารนอกบ้านนะคะ ก็แวะมาทานอาหารไทยได้ที่ร้านอาหารครามสุขุมวิท 39 นี่เองค่ะ แล้วก็อย่าลืมลุ้นรับ gift voucher จากทางร้านนะคะ หรือจะเป็นผลิตภัณฑ์จาก Earth Dezign ค่ะ วันนี้ก็และทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะ เพราะว่าหมดเวลานะคะ หากคิดถึงกันสามารถเข้าไปดูได้ใน Facebook IG และก็ Twitter ของคุยกันวันเสาร์ค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ร่วมพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook โดยค้นหาคำว่าคุยกันวันเสาร์หรือติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้ทั้งทาง Twitter และ Instagram ค่ะ